โรส วาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
<laughs> บ่ได้ไปหาก็ว่าได้ ว่าไปหานำเขา ก็เขาสิเมี้ยนเมาอันนั้นก็ได้ <laughs> บ่ได้ไปหาก็ว่าไปหานำเขาอันนั้นก็ได้ โอ้ แต่แม่นซาดเนาะ ข้อยว่าเนาะ ไปตั๋วเขาเฮ็ดหยังนะครับ ว่าบ่ได้ไปก็ว่าบ่ได้ไป <laughs> ย้านโทษบัดนี้ แฮ่งเต็กเขาอีกบัดนี้ นอนแนวนี้แหละครับนะ ย้อนได้เข้าคุกก็นอนแบบนี้แหละ ข้อยคิดได้ นะครับ พี่น้อง FC อะไรนี่ คุณพรพิมล ช่างตั้ม ว่าก็อยู่มุกนี่ได้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้กลับบ้านได้นี่ นะ ผมไม่ได้กลับบ้านได้นี่ อยู่มุกดาหารได้นี่นะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ดี พอพระเอกก็หุบปากหุบคำก็คือเก่าครับพี่น้อง FC คือบ่ได้เว้าหยังแม่นบ่ล่ะ <laughs> อีเป้าโลดครับ ตอนนี้แรงจูงใจนะครับเนาะ พ่อพระเอกกับอีหยวกนี่ใครจะเปิดก่อนนะครับ ทีนี้แรงจูงใจนะ ใครจะพูดก่อน <laughs> แค่นั้นแหละครับนะ ตอนนี้นะ <laughs> ใครจะพูดก่อนก็แค่นั้นแหละครับนะ ไม่ต้องไปกักแล้วครับ พูดมาเลยครับพี่น้อง FC เป็นไงเป็นกันแหละครับ ทีนี้ เป็นไงเป็นกันครับ เนี่ย ใครจะออกมาพูดก่อน แรงจูงใจนะครับ อีหยวกหรือพ่อพระเอกจะออกมาพูดก่อนในนี้ ว้าย โอนยังครับผม มันเป็นจะได้ก็มันเป็นโลดนะ นะครับ พี่น้อง FC นะ บ่เว้าหยังก็แล้วแล้ว บัดนี้อยู่เหมาะๆ กันแล้ว บัดนี้ครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ แล้วใครจะออกมาพูดก่อนทีนี้นะครับ พี่น้อง FC แรงจูงใจมันคืออะไร ไหนว่าจะแฉให้หมด ได้แฉหรือยัง เอา เว้ามา นะครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ เป็นหยังก็เป็นโลดแล้วครับ พี่น้อง บ่ได้เว้าซะก่อนแหละ แม่นบ่ นะ แม่นบ่ เฮาก็สู้เนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ด ไปรับสารภาพหมาเท่านั้นตั๊วนะครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ เจ้าบ่ได้เฮ็ดผิด เจ้าสิไปรับสารภาพอยู่บ่ <coughs> อันผู้เว้าอยู่แวะแวะแวะนั่นน่ะสิเข้าคุกอยู่บ่ ถ้าเป็นตัวเขาเดี๋ยวเขาจะยอมบ่ ว่าแม่นเขาก็บ่ยอมคือกันแล้วครับ สู้ตายคือกันแล้วนะ ฎีกามันสิหนักบ่หนักก็เฮ็ดแนวบ่ได้เฮ็ดเนาะ ก็สู้เลยแม่นบ่ล่ะ เราก็เชื่อมั่นในตัวเราแม่นบ่ นะครับ พี่น้อง FC นะ คนที่ใส่ร้ายก็โอ้เกินไปนะครับ พี่น้อง FC นะ เกินจริงทีนี้นะครับเนาะ อ๋อ อย่างบักกากทีนี้ก็ โอ้ย นะครับ ทำเป็นใส่ชุดนะครับเนาะ นักทงนักโทษ เดี๋ยวมึงจะได้ใส่อีกดอกกาก เดี๋ยวมึงจะได้ใส่อีกนะ นะครับนะ หาหิวแสงครับพี่น้อง บักกากนะ มันก็เป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ใครจะเปิดก่อนทีนี้นะ ใครจะเปิดก่อนเรื่องแรงจูงใจ เราก็ไม่รู้กับเขาหรอกนะ นะครับ เดี๋ยวเขาออกมาให้ชมนะครับนะ หลักฐานนะครับของคำพิพากษาจ้านะ รอดูได้เลยจ้านะ ตาจะได้สว่างจ้า ทุกคนจ้า ไม่ต้องเถียงกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้อึ้งกันทั้งหมดจ้านะ นะ เขาอะไร ทางอัยการเขาเขียนอุทธรณ์ยังไง และเราแก้ยังไง เราพลาดตรงไหนนะครับ พี่น้อง FC แรงจูงใจเขาว่ายังไง เดี๋ยวได้รู้กันจ้า ไม่อยากจะพูดจ้านะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องกระเบื้องราวนะจ๊ะ นะ เขาบ่เว้าดอกครับพี่น้อง FC ให้รู้จักเองโลดนะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ อ่านเอาเองเด้อนะครับนะ อีเก่าก็จักเฮ็ดหยังอยู่ บ่ได้รู้เรื่องรู้ราว ยุ่งแต่ในอีดำมันนั่น ไปยุ่งกับมันเฮ็ดหยังนะครับเนาะ <laughs> อีเก่าก็ไม่ทันบ้านทันเมืองเลยนะครับเนาะ หลงแต่ของดำอยู่นั่นแหละนะ เอาแต่รูปผู้สาวขึ้นนะครับเนาะ <laughs> นะ เดี๋ยวจะมีคนเอามาเปิดเอง เดี๋ยวได้รู้นะครับพี่น้อง บอก ฮะ อะไร อิสระกำลังไปแวะทานข้าวอยู่ ขับตามป้าแตนมา บอก โอ้ เพิ่นไปก่อนแล้วครับ บ้านนี้ จักได้ประกันตัวบ่ได้ประกันตัว ก็ไปก่อนเลยบัดนี้ แหมว่ะ นะครับ พี่น้อง FC เดี๋ยวจะไปรอที่นู่น เดี๋ยวจะไปผูกแขนผูกข้อไม้ข้อมือรอ <laughs> โอ้ย ตาย พี่น้อง FC นะ <laughs> เพิ่นไปก่อนบัดนี้ โอ้ย ครับ พี่น้อง FC นะ นะครับ เราไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนะ นะ เพิ่นก็คิดว่าจะได้ประกันตัวง่ายๆ นะครับ พี่น้อง FC นะ นะ ทั้งแม่นงแม่น้อย บ่ได้พากันไปเบิดแล้วบัด โอ้ แม่ถึงจำปาดงแล้วนะ ป้าน้อย บาดนี้ถึงจำปาดงแล้วนะ เพิ่นว่า ปัดไปเฮ็ดหยังค่อยว่า พี่น้อง FC นะ <laughs> โอ้ย นะครับ เป็นกำลังใจช่วยกันซะก่อนนะครับ พี่น้อง FC เอา บ่ได้เดินหน้าไปแล้วบาดนี้ <laughs> โอ้ย ตาย ตายนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ เหลือแต่สามปนอ สี่ปนอ บัด เคลียร์ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ บาดนี้ <laughs> เดี๋ยวหาไผบ่เห็นไผบาดนี้ ว้าย ย่างเข้าไปทางในพู้นแล้วครับบาดนี้ เดินเข้าไปหาแม่นางเอกพู้นแล้วครับบาดนี้ โอ้ เป็นจั่งใดจั่งใด นะ เดินไป บักไหลก็เดินมาเล่นด้วยบาดนี้ คุยกับบักไหลด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ เอาสู้ๆ <laughs> เอาสู้ๆ เนาะ สัญลักษณ์สู้ๆ นะครับ เป็นกำลังใจเนาะ สู้ๆ เขาก็สู้อยู่แล้วนะ ก็ลงมาเป็นประเด็นอีกนะครับ ในเรื่องนี้แค่ชูสองนิ้วนะครับ <laughs> ถ้าแบบนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกเนาะ <laughs> โอ้ย ตายๆ นะครับ พี่น้อง FC นะ ซอผู้เมือบัดซอจำปาดงแล้วครับ พี่น้อง FC พี่อิสระกับป้าน้อย <laughs> โอ้ย ไวสิเนาะ โอ้ ตายๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปรอตรงนู้น เดี๋ยวจะไปรอตรงนู้น เดี๋ยวจะไปรอลุงที่นู่นพุ้นนะ <laughs> บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวหยัง <laughs> จะไปรอตรงนู้น จะไปรอที่จำปาดงพุ้นนะ โอ้ย ครับพี่น้องเอฟซี มันได้คือเด้อ บัดนี้ ไปเว้าแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เว้าแล้ว มันประกันบ่ทันนะครับ รอคำสั่งพุ้น ศาลฎีกามาที่กรุงเทพฯ พุ้น เขาส่งมงส่งเมลไปพุ้น แต่ว่ามันลิ้นดีนะครับ พี่น้อง นะ มันเป็นแบบนั้นไหน ว่าเขาสิตอบมา อันนี้ก็ต้องรอคำตอบนะ จะตอบมาช่วงเช้าบ่ ช่วงเช้าปั๊บ นายประกันก็ดำเนินการต่อเลย ทนายก็กลับหมดแล้วนะจ๊ะ <laughs> กลับหมดแล้วจ้า เพิ่นก็ฝากไว้ให้นายประกันดูแลเด้อ เพิ่นก็ขอลงขอไลน์กันไว้ นั่นไปประกัน ให้นายประกันเดินเรื่องบาดนี้ครับพี่น้องเอฟซี นะ เดินเรื่องเดินราวปุ๊บ ศาลก็จะออกหนังสือไปหาเรือนจำมานี่ เรือนจำก็จะมีการปล่อยตัวนั่นแหละ จะคิดได้ออกยามไหนแล้ว พี่น้องเอฟซี จะค่ำปึ๊บบ่ มื้อนี้คือสิออกนึง นะ แล้วอะไรครับ ทางฎีกานี่จะมีการส่งหนังสือมาหรือเปล่านะครับเนาะ มีการให้ปล่อยตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ <laughs> นะ เอาดันๆ นะครับ 1,000 ไลค์ เราก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนี่แหละครับนะ <coughs> นะครับนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ อันนี้แหละครับ โอ้ย หยวกหน้าก็นี่นะคะ ไม่พอใจค่ะนะ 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 นะ 26 ปีไม่พอใจ มันต้องประหารค่ะ ต้องประหารเลยนะคะนะ ต้องประหารอย่างเดียวค่ะ <laughs> บอกค่ะ โอ้ย ตายแล้ว บ่พอใจอีกค่ะ กับคำตัดสินค่ะ ประหารเลยค่ะนะ นะ ตลอดชีวิตเลยค่ะ 288 ค่ะ นะ ไม่ได้ค่ะ ไม่พอใจค่ะนะ ไม่พอใจค่ะ โอ้ย ยังบ่พอใจอีกบัดนี้ มาสร้างว่าเด้นะ <coughs> นะครับ พี่น้องเอฟซี ประกันบ่ได้ประกันกับพุ้นแล้ว ก็ขึ้นกับพุ้นแล้วครับนะ ฎีกานั่นแหละนะ ว่าจะส่งเรื่องมาตอนไหน จะให้ประกันหรือไม่ได้ประกันนะครับ พี่น้องเอฟซี ก็บ่จักคือกันนี่ล่ะครับ